ไข้เนาะคนไข้เป็นโรคไตใช่ไหมโรคไตเรื้อรัง
ใช่ค่ะ ฟอกไตมาทั้งหมด 6 ปีแล้วค่ะ
ไตเสื่อมจากอะไรเอ่ย
ไตเป็นโรคไตพวก nephrotic อะค่ะ
อ๋อ nephrotic syndrome
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็คือรักษาโรคไตมาแล้วก็มีค่าพาราไทรอยด์สูงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพอฟอกไป 6 ปีแล้วมันคุมในเรื่องของฟอสฟอรัสไม่ได้ พอคุมฟอสฟอรัสไม่ได้ก็ทำให้ค่าพาราไทรอยด์สูง
อ๋อ ล่าสุดสูงไปถึง
3,000 บวกเลยค่ะ
มีอาการยังไงบ้างครับตอนค่าพาราไทรอยด์สูงเนี่ยครับ
ก็จะมีอาการปวดตามกระดูก แล้วก็มึนงงสับสนรู้สึกไม่สบายตัวอย่างเงี้ยค่ะ ปวดฟันอะไรที่เป็นเกี่ยวกับกระดูกปวดหมดเลย
ปวดหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อเข่าข้อขาเดินไม่สะดวกค่ะ
ทรมานมานานเนาะหมอว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็กินยามาแล้วด้วยใช่ไหมครับ
กินยาเล็กพาร่ามา on มา3 ปีได้ค่ะหมอ
มันเอาไม่อยู่เนาะ
มันก็ลงตอนกินแต่พอหยุดกินมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิม
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าผ่าตัดดีกว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้ของคนไข้ได้รับการผ่าตัดพาราไทรอยด์ไป4ตัวเลยเนาะ4ตัว
สี่ต่อมเลย
ล่าสุดรู้สึกว่าจากฮอร์โมน 3,000 กว่าเหลืออยู่ประมาณสัก
หลักสิบ
เหลืออยู่20สัก20นะประมาณนี้จาก 3,000 กว่าเหลือ20ทีนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่รู้สึกชัดเจนบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ก็เรื่องความเจ็บปวดก็หายเลยพอเอาออก
ปวดฟันปวดอะไรหายหมดเลยเนาะ
ค่ะ หายหมดเลยค่ะ
เข่าคือ
ใช่ค่ะทนอยู่ตั้งนานไม่ตัดสินใจผ่าสักที
ลุงนี้ผ่าไปนานแล้วเนาะ
รู้งี้ผ่าไปนานแล้วค่ะหมอ
อย่างที่เหมือนหมอบอกนะว่าถ้าเราผ่าเสร็จเนี่ยบอกหมอแน่นอนลุงนี้ผ่าไปนานแล้ว
รู้งี้ผ่าไปนานแล้วเพราะว่าไม่ต้องไปทน กินยาแล้วก็ทนกับเอฟเฟกต์กับยา
ไหนแผลแห้งแล้วอันนี้ยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่
ใช่ค่ะ
3-4 วัน แผลแห้งแล้วเนาะ
ค่ะ
ปวดแผลเยอะไหมครับ
ปวดแผลเยอะไหมไม่ค่ะหมอผ่า สบายๆค่ะ
โอเค ตอนนี้หายดีแล้วนะ
หายดีแล้วค่ะ
ได้ชีวิตใหม่แล้วไม่ปวดละ
ใช่ค่ะ
happy ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสำหรับคนไข้นะครับที่มีคำถามและมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรักษาเนื้องอกไทรอยด์นะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามสามารถ inbox มาถามหมอหรือว่า add ไลน์มาถามหมอได้เลยนะครับหมอยินดีตอบคำถามให้ครับสวัสดีครับ